วันนี้เรามารีวิวรถ Hot Wheels กัน แต่ว่ารถ Hot Wheels แบบนี้ เฮ้ยทำไมมันงานดีมันงานโมหรือเปล่าเนี่ย รายละเอียดดีมากเลยนะครับ ล้อเป็นล้อยางด้วย เอาแบบนี้ Hot Wheels ก็มีเหรอ พรีเมียมไหมพรีเมียมไหม เฮ้ย นี่มันดีกว่าพรีเมียมอีก มันคืออะไรกันแน่นะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ มาดูกันชัดๆนะครับ รายละเอียดดีมาก แต่ว่าเปิดประตูไม่ได้นะ ล้อเป็นล้อยางนะครับ ไฟหน้านี่ แล้วก็ยี่ห้อแบรนด์ Land Rover นะครับ เป็น Land Rover Defender 90 Pickup นะคันนี้นะครับ เนี่ย ดูดีมากเลยเนาะรายละเอียดดีมากเฮ้ยแล้วเราอยากได้รถแบบนี้ต้องไปซื้อยังไงฮะ อ้าว เดี๋ยวมาเฉลยกันว่ารถคันนี้มันมาจากซีรีส์ไหนนะครับ จริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ย ต้องสั่งจากเว็บไซต์ออนไลน์เท่านั้น มันคือซีรีส์ Hot Wheels Elite นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสเกล1:64เหมือนกันนะ แล้ว Hot Wheels ก็ทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่มีขายตามร้านค้าทั่วไป เพราะว่าราคาอาจจะสูงด้วยนะ ราคาอันนี้แบบประมาณ 20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญก็ 700 บาท มันก็แพงกว่า Hot Wheels Premium เมืองไทยนิดเดียวเท่านั้นเอง Hot Wheels Premium เมืองไทยก็ 500 บาทแล้วนะครับ อันนี้ขายที่เว็บไซต์ Mattel Creations เนาะ ก็จะเป็น Hot Wheels Elite 64 นะครับ มีรถให้เลือกอยู่ ตอนนี้เนี่ยออกมา 9 คันแล้วนะปัจจุบัน แต่ว่าเบอร์ 1 2 3 โซเอาไปแล้วนะครับ 4 5 6 7 8 9 ยังมีขายอยู่นะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูแกะแพ็คก็ต้องมาตรงนี้นะครับ แพ็คก็จะคล้ายๆกับ Hot Wheels Premium สูสีกันนะ พลาสติกอาจจะแข็งกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วทำให้มันแกะยากนิดนึงนะ เราต้องใช้กำลังในการแกะนะครับ ออกมาแล้วนี่ครับ นี่ แล้วคราวนี้เราเทียบกับ Hot Wheels แพ็คฟ้ากัน ผมไม่มี Land Rover Defender อีกคันหนึ่งเนาะ ผมก็เอา Ford Bronco มาเทียบกันแล้วกัน ใกล้เคียงกันอยู่มั้ง นี่ Custom Ford Bronco นะครับ ออกชุด Then and Now ปี 2021 มาตรฐานแพ็คฟ้าเลยนะครับ คันนี้ นี่ไฟหน้าไม่แต้ม เรามาดูเทียบกันกับ Hot Wheels Elite 64 โอ้โห รถสไตล์ใกล้เคียงกันนะ แต่คันนี้แบบอุ้ยมีล้อสำรองแล้วก็มีของที่อยู่บนกระบะหลังด้วยนะครับ รายละเอียดดีกว่ากันเยอะอะนะ ถึงแม้จะเป็นรถสไตล์เดียวกันนะครับ เนี่ยเนียบจนผมนึกว่ารถโมอ่ะครั้งแรกนะ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันเป็นของจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามากับ Official แน่นอนนะครับ Hot Wheels Elite 64 Land Rover Defender 90 ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ